ขอขอบคุณนะครับ คุณปิยวุฒิที่โดเนทมาให้ผม 4 บาท เอาไว้ซื้อลูกอมนะครับ พี่ขอบคุณครับ แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ คุณปิยวุฒิที่โดเนทมาอีกรอบ 4 บาท เอาไว้ซื้อลูกอมอีกแล้วนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ คุณเวทินที่โดเนทมาให้ผม 50 บาท อัพตอนใหม่เร็วๆครับ ขอบคุณมากๆครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ คือว่านายท่านทางร้านของเราน่ะ มีเครื่องดื่มชนิดใหม่มานำเสนอ บางทีอาจจะเหมาะกับท่านก็ได้นะคะ หา อะไรของเจ้าเนี่ย หญิงผู้นี้คือหมิงวู ดูเหมือนว่านางจะหารายได้เสริมจากการทำงานที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้ ว่าแต่ว่านะทำไมข้าถึงได้รู้สึกคุ้นหน้าของเจ้านักนะ เฮ้ข้านึกออกแล้ว เจ้านะคือนักเรียนในสถาบันเจียหลานใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่ผิดแน่ข้านะจำสาวสวยที่อยู่ในสถาบันได้เกือบทั้งหมด ถ้าจำไม่ผิดเจ้าน่าจะชื่อหมิงวูใช่ไหม นี่ข้านะชื่อยู่หูเจิง และอีกไม่นานตัวข้านั้นจะก้าวเข้าสู่ขั้นอาณาจักรขั้นที่หนึ่งนี่หมิงวู ว่าแต่ว่าเจ้านะทำไมถึงได้มาขายเหล้าในโรงเตี๊ยมแห่งนี้กันล่ะ มันดูไม่ดีเลยนะสำหรับผู้หญิงอย่างเจ้านะ รุ่นพี่อยู่ท่านนะต้องการเหล้าในแก้วนี้หรือไม่ มันราคาเพียงแค่6 เหรียญเองนะ <laughs> เฮ้ยได้ข้านะเอาอยู่แล้ว ว่าแต่ว่านะทำไมเหล้าแค่นี้มันถึงได้มีราคาที่ถูกเช่นนี้ล่ะ แค่6 เหรียญเงินเองอย่างนั้นเหรอ อะไรของท่านเนี่ย เฮ้ยรุ่นพี่ท่านทำอะไรนะนี่หมิงวู เจ้านะสวยมากเลยนะ เจ้ารู้ไหม เจ้าไม่จำเป็นต้องมาทำงานที่นี่เลยนะทำไมเจ้าไม่ลองมาเป็นคนของข้าดูล่ะข้านะจะให้เจ้า1 เหรียญทองต่อเดือนเลยนะ เจ้าสนใจไหมหมิงวู ข้าพูดผิด100 เหรียญทองนะหมิงวู ปล่อยข้านะ รุ่นพี่ได้โปรดท่านโปรดให้เกียรติข้าด้วย เฮ้ยน้อยเป็นแค่คนขายเหล้ามากล้าปฏิเสธข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้านะคิดดีๆก่อนจะตอบนะหมิงวู เจ้ายังจะกล้าปฏิเสธข้าอยู่ไหม ปล่อยข้านะ เฮ้ยนี่เจ้า เฮ้ยสองคนนั้นมันทำอะไรกันวะนั่น เฮ้ยวันนี้พวกเรานะ่ะค้นหานายน้อยหยุนทั้งวันก็ไม่เห็นเจอเลยข้าว่าพวกเรานะ่ะพักยกมาดื่มกันสักหน่อยก่อนเถอะ เฮ้ยข้าว่านะบางทีนายน้อยหยุนอาจจะตายไปแล้วหรือเปล่ากันแน่นะ ว่าแต่ว่านะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่นี่เนี่ยทำไมมันถึงได้เงียบขนาดนี้ เอ๊ะเจ้าดูนั่นสิ นั่นมันสาวคนที่นายน้อยหยุนช่วยเอาไว้ในป่านี่ เอ๊ะ เจ้านี่ มันก็คือคนที่ชอบติดตามลั่วหลันโยไม่ใช่เหรอ ฮะอะไรของพวกเจ้าเนี่ย ดูท่าพวกมันสองคนนี้จะอ่อนแอกว่าข้าอีกนะ นี่พวกเจ้าสองตัวนะยุ่งเรื่องอะไรของชาวบ้านวะใส่หัวไปซะข้าให้เวลาพวกเจ้าสามลมหายใจ นี่เจ้านะอาจจะไม่รู้จักพวกข้าทั้งสองคนแต่ว่าเจ้ารู้จักนายน้อยหยุนใช่ไหมล่ะ ข้าได้ยินมาว่าเจ้านั้นชอบติดตามลั่วหลันโยอยู่ใช่ไหมล่ะ เจ้ารู้หรือไม่ว่าลั่วหลันโยนั้นเป็นคนที่นายน้อยหยุนของพวกข้านั้นชอบอยู่เจ้าทำเช่นนี้เจ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ต่อหรือไม่ เอ๊ะ เจ้าสองคนนี้เป็นคนของหลี่หยุนเซียวอย่างนั้นเหรอ นี่ เจ้าเห็นว่าพวกข้าไม่ทำอะไรกับเจ้าก็เลยคิดว่าพวกข้านั้นไม่คิดกล้าทำอะไรเจ้าอย่างนั้นสินะ ข้าจะบอกอะไรเจ้าให้นะที่นี่ไม่ใช่สถาบันเจียหลาน ข้างนอกนี้นะเพียงแค่พวกข้าสั่งการไม่กี่คำเจ้านั้น <laughs> ก็เสร็จพวกข้าแล้ว ข้าก็ว่างั้นแหละ <laughs> ผู้ที่ติดตามหลี่หยุนเซียวนั้นล้วนแล้วแต่เป็นลูกของคนจากกองทัพเราไม่ได้อยู่ในสถาบันเจียหลานในตอนนี้มันทำอย่างที่มันพูดได้อย่างแน่นอน <coughs> นี่ข้านะไม่อยากจะเสียเวลามาเล่นกับพวกเจ้าทั้งสองคนหรอกนะ และอีกอย่างข้านะก็ไม่รู้จักสาวน้อยผู้นี้อีกด้วย ตอนนี้ข้านะก็ดื่มเหล้าพอจนหนำใจแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ข้านะต้องกลับไปพักผ่อน อะไรจะอวดดีขนาดนั้นถ้าหากว่าเรานะไม่ส่งคนทั้งหมดออกไปค้นหานายน้อยหยุนแล้วก็ ข้าทำให้มันต้องคานเขาออกไปจากที่นี่เลย เฮ้ยเอาหน้าเอาหน้าอย่าไปถือสาขยะเหล่านั้นเลย ทำไมพออยู่นอกสถาบันสองคนนี้ถึงได้ทำตัวเก่งขนาดนี้กันแน่เนี่ย นี่เจ้าคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายน้อยหยุนหรือเปล่า พวกเราเน่ะใช้การค้นหาจากกองกำลังสมาคมหมอกอีกทั้งกองกำลังค้นหาของอาณาจักรก็ยังไม่มีวี่แววค้นพบตัวนายน้อยหยุนเลยนะ ต่อให้เป็นมดตัวเล็กๆป่านนี้ก็น่าจะเจอแล้วนี่ นี่เจ้านะยังจะเงียบอะไรอยู่อีกเฮ้ยนี่เรื่องนั้นน่ะข้าจะไปรู้ได้ยังไงกันล่ะช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยนายน้อยหยุนเองมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาตั้งมากมาย เดี๋ยวก่อนนะนายน้อยหยุนที่พวกท่านพูดถึงนั้นคือหลี่หยุนเสี่ยวใช่หรือไม่ เฮ้อก็ใช่นะสิ นายน้อยหยุนก็คือหลี่หยุนเซียว คนที่เจ้ากับหลันเฟยร่วมมือกันเล่นงานเขายังไงล่ะ หรือว่าครั้งนี้เจ้าก็มีส่วนรู้เห็นอีกอย่างนั้นเหรอ คือว่าข้าน่ะได้แจ้งเรื่องนี้ไปยังตระกูลหลี่เมื่อยัง3 วันก่อนแล้วนะทำไมเขาถึงยังไม่ถูกช่วยออกมาอีกล่ะ เอ๊ะ อะไรนะ นี่เมื่อกี้เจ้าน่ะพูดอะไรออกมา เจ้าไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม คือว่าข้านะ อะไรของพวกท่านเนี่ย นี่เรื่องสำคัญขนาดนี้นะทำไมเจ้าถึงได้เพิ่งมาพูดเอาตอนนี้เนี่ย คือว่าข้าน่ะก็ได้แจ้งไปยังตระกูลหลี่แล้วนี่ แล้วก็อีกอย่างท่านปรมาจารย์ของตระกูลหลี่ก็บอกข้ามาว่าไม่ต้องกังวล เอ๋เจ้าน่ะได้คุยกับท่านปู่ของนายน้อยหยุนแล้วอย่างนั้นเหรอ ที่จริงมีผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านผู้นั้นส่งมาคุยกับข้าน่ะ เฮ้อไม่ได้การละ เรื่องนี้มันชักแปลกๆแล้วข้าว่าเราต้องรีบไปช่วยเขาให้เร็วที่สุด เดี๋ยวก่อนสิเจ้านะอย่าเพิ่งรีบไป เราต้องไปแจ้งเรื่องนี้ให้กับท่านจารย์และก็ท่านอาจารย์หยุนเสียงก่อน แม้แต่ผู้พิทักษ์ของเมือง พวกเขานั้นต้องเกรงใจต่อท่านทั้งสองคนนี้อย่างแน่นอน ใช่ข้านะก็เกือบลืมไปเลยแฮะ นี่แม่สาวเซเลอร์มูน เจ้านะมีส่วนเกี่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ข้าว่าเจ้าควรจะต้องตามข้ามาก่อนก็แล้วกัน ณ ลานฝึก ของตระกูลหลง ดูเหมือนว่าบนลานประลองนั้นจะมีคนฝึกฝนทักษะการต่อสู้อยู่ และชายผู้นี้เขาก็คือบุตรชายคนที่สองของแม่ทัพหลง นามว่าหลงหลาน นี่หลงหลาน ดูเหมือนว่าฝ่ามือพยัคฆ์ซ่อนเร้นของเจ้าน่ะจะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นแล้วนะ ฮะข้าคิดว่าอีกไม่นานหรอกฝีมือของเจ้านั้นคงจะเท่าเทียมกับพี่ชายของเจ้าเป็นแน่ นี่ท่านพ่อท่านน่ะก็พูดเกินไปแล้ว ฝีมือของข้าน่ะยังห่างไกลจากพี่หลงห่าวอีกมากนัก เขาน่ะเป็นถึงอาณาจักรขั้นที่สองระดับ2 ดาวตั้งนานแล้วนะ เฮ้ย ว่าแต่ว่า ท่านพ่อท่านน่ะ เป็นอะไรไปอย่างนั้นเหรอ ท่านต้องมีเรื่องกังวลใจอยู่ใช่หรือเปล่าล่ะ เฮ้ยก็เมื่อเร็วนี้นะสิ ทั่วทั้งอาณาจักรนี้ได้มีการตามหาชายผู้หนึ่งอยู่ แต่ว่าหายังไงนั้นก็ไม่พบตัวเขา ในฐานะที่ข้าน่ะเป็นผู้นำเหล่าทหารรักษาความปลอดภัยของเมืองนี้ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ข้านั้นจะต้องกังวล ท่านพ่อว่าแต่ว่าเขาน่ะ คือใครกันอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เขาน่ะคือหลานชายคนโตของท่านกัวกง เป็นหนึ่งในนักเรียนของสถาบันเจียหลาน แต่ว่าเหตุผลที่เขาตามหาชายผู้นี้น่ะ พ่อเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะ ว่าแต่ว่า พี่ชายของเจ้าน่ะ ไปอยู่ไหนกันล่ะ อ๋อ ท่านพี่น่ะเหรอ ท่านพี่เขาน่ะ อยู่ที่เรือนจำเมื่อหลายวันก่อนน่ะ มีไอ้เด็กเหลือขอคนหนึ่งมันมาทำร้ายแขนของท่านพี่ พอท่านพี่หายเจ็บเขาก็มุ่งหน้า ไปยังเรือนจำเพื่อจะไปเล่นงานไอ้เด็กเหลือขอคนนั้นเลยแหละ เขายังบอกข้าอีกด้วยนะ ว่าเขาจะทำให้ไอ้เด็กคนนั้นน่ะ มันได้รู้ซึ้งถึงความเจ็บปวดที่แท้จริง เฮ้ย พี่ชายเจ้านี่ ไม่ได้เรื่องเสียเลย เป็นถึงลูกชายของข้า แต่กลับทำเรื่องน่าอับอายเช่นนี้อย่างนั้นเหรอ คือว่าท่านพ่อ ไอ้เจ้าเด็กผู้ชายที่ท่านพี่พามานั้นเมื่อ3 วันก่อน เขาน่ะ ดูเด็กมากเลยนะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ทั่วทั้งเมืองนี้กำลังตามหาตัวเขาอยู่นะท่านพ่อ หืม ข้าน่ะ ได้ยินท่านพี่ฮาวพูดถึงเจ้าเด็กนั่นด้วยนะ รู้สึกว่าท่านพี่เขาจะเรียกมันว่า ยุ่นอะไรนี่แหละพ่อ เฮ้ย นี่หลงหลานเจ้านะเกือบทำให้พ่อหัวใจวายแล้วนะ เฮ้ยยังดีที่เจ้าบอกว่าแส้ของเจ้านั่นนะคือยุ่น <laughs> เฮ้ยข้านี่นะ ตกใจกลัวไปได้ ท่านพ่อ คือว่าข้าน่ะ จำผิดไปข้านึกออกแล้ว ชายผู้นั้นน่ะ คือหลียุนเซียว <laughs> หลียุนเซียวอย่างนั้นเหรอ พูดใหม่ทีเสียเด็กแว้น ใจเย็นใจเย็น นั่นลูกแกนะ <laughs>